โม้ไม่ดูสภาพเลยนะ เขมรปากแจ๋วจัดค่ะ เย้ยไทยโชว์แสนยานุภาพ สุดท้ายก็สู้กัมพูชาไม่ได้ค่ะ ฮุน มาเนต นายกแกว่งปากเหน็บแนมคนไทยค่ะ โม้กัมพูชามีอาวุธสอยรถถัง เครื่องบินรบไทยได้ค่ะ สืบเนื่องจากวันนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฮุน มาเนต นายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้เป็นประธานกล่าวปิดการประชุม คณะกรรมการกลางของสหภาพสหพันธ์เยาวชนกัมพูชา หรือ ยู วาย เอฟ ซี โดยมีเนื้อหาส่วนใหญ่ค่ะพูดถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ นายกฮุน มาเนตแสดงความผิดหวังต่อกลุ่มต่อต้านที่อยู่ในต่างประเทศค่ะ ที่แม้ชาวกัมพูชาจะสามัคคีกันต่อต้านการรุกรานของไทย แต่กลับมีความเคลื่อนไหวเพื่อทำลายความสามัคคีของชาติค่ะ ฮุน มาเนตยังชื่นชมความเข้มแข็งและความสามัคคีที่ลึกซึ้งของชาวกัมพูชา แม้จะมีความพยายามแบ่งแยกพวกเขาออกจากฝ่ายต่อต้านก็ตามค่ะ นายกกัมพูชากล่าวว่าขณะนี้จิตวิญญาณแห่งความรักชาติของชาวกัมพูชาสูงมาก ขณะที่ประเทศไทยเองพยายามใช้การเคลื่อนไหวชาตินิยม สร้างความขัดแย้งกับกัมพูชา ใช้แรงกดดันทางเศรษฐกิจต่อกัมพูชา และใช้ทหารรุกรานกัมพูชาค่ะ ฮุน มาเนตบอกว่ากัมพูชาพยายามอดทนต่อการรุกรานของไทยอย่างมาก เพราะไม่ต้องการเห็นปัญหาเกิดขึ้นระหว่างสองประเทศ และเสริมว่ากัมพูชาเป็นประเทศที่อ่อนโยน แต่ต้องตอบโต้เพื่อปกป้องเกียรติและศักดิ์ศรีของกัมพูชาค่ะ นายกฮุน มาเนตกล่าวว่ากัมพูชามีความยืดหยุ่นในตัวเอง และถ้าคุณละเมิดเราก็ต้องตอบโต้ เรามีความสามารถเพียงพอที่จะดำเนินการมาตรการเพื่อป้องกันภาพลักษณ์ของชาติ และอธิปไตยของชาติ เราใช้วิธีการเหมือนงูคือนิ่งเฉย แต่ถ้ามาสร้างความยุ่งเหยิง เราจะกัดและฆ่ามัน ใครก็ตามที่เริ่มใช้นโยบายฝ่าฝืนที่ไม่ใช่กัมพูชา กัมพูชาไม่ต้องการใช้ เพราะมันทำให้คนตามแนวชายแดนลำบาก แต่ถ้าประเทศไทยทำเราก็จะทำ มาตรการการตอบสนองสถานการณ์ฉุกเฉินของกัมพูชาที่นิ่งเฉยเหมือนงู ซึ่งฮุน มาเนตกล่าวถึง เช่นการเปิดและปิดประตูชายแดน ฝ่ายไทยตัดสินใจฝ่ายเดียวว่าจะเปิดเวลา แปดนาฬิกา และปิดเวลา สิบหกนาฬิกา โดยไม่ได้แจ้งให้กัมพูชาทราบ แต่หนึ่งคืนต่อมา กัมพูชาตอบโต้ด้วยการเปิดเวลา เก้านาฬิกา และปิดเวลา สิบหกนาฬิกา ในเวลานี้ฝ่ายไทยงุนงงมากที่กัมพูชายังไม่เปิดประตูเวลา แปดนาฬิกา แต่รอจน เก้านาฬิกาค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมาตรการล่าสุดอีกประการหนึ่ง เมื่อไทยขู่ว่าจะตัดการส่งน้ำมันไปยังกัมพูชาเพื่อกดดันมากขึ้น อย่างไรก็ตามไม่กี่ชั่วโมงหลังจากการประกาศดังกล่าวค่ะ รัฐบาลกัมพูชาได้ใช้มาตรการตอบโต้ด้วยการหยุดการนำเข้าน้ำมันและก๊าซจากไทย ตั้งแต่เที่ยงคืนวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ปี สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด โดยไม่รอให้ฝ่ายไทยตัดการส่งค่ะ นายกฮุนมาเนตค่ะ เน้นย้ำว่าการตัดสินใจตอบโต้มาตรการใดๆของรัฐบาลกัมพูชาไม่ได้ทำอย่างเร่งรีบ แต่เป็นการศึกษาและพิจารณาอย่างรอบคอบในทุกแง่มุม นายกรัฐมนตรีค่ะ ระบุว่ากัมพูชายังมีไพ่ในมืออีกหลายใบที่จะเล่นกับฝ่ายไทยค่ะ หากไทยต้องการเล่นต่อไป กัมพูชาสามารถเล่นด้วยได้เสมอค่ะ และมีการเสริมเพิ่มเติมนะคะว่าพรมแดนที่ปิดของกัมพูชาจะปิดถาวร หากต้องการเปิดใหม่จะต้องเปิดพร้อมกันทั้งหมดค่ะ นายกกัมพูชาค่ะยังกล่าวถึงประเด็นอาวุธยุทโธปกรณ์ค่ะว่าอาวุธของกัมพูชาได้รับการออกแบบมาโดยลงทุนน้อยกว่าแต่ได้กำไรมาก ไม่มีรถถังไม่มีเครื่องบิน มีแต่ปืนไว้ยิงรถถังและเครื่องบิน อาวุธของกัมพูชาได้รับการออกแบบมาเพื่อปกป้องบูรณภาพแห่งดินแดน ไม่ใช่เพื่อใช้ในการรุกรานผู้อื่นค่ะ และบอกว่ากองกำลังติดอาวุธและอาวุธของกัมพูชามีความสามารถในการปกป้องดินแดนและอธิปไตยของชาติ ฮุนมาเนตยังตั้งคำถามว่ากัมพูชาควรทำงานร่วมกับฝ่ายใดในไทยกันแน่ เพราะฝ่ายหนึ่งเปิดกว้างสำหรับการเจรจาในขณะที่ฝ่ายทหารปิดอยู่ โดยชี้ว่าก่อนจะเจรจากับกัมพูชา ไทยควรตกลงกันภายในซะก่อน ฝ่ายใดก็ตามที่เข้ามาหารือ การเปิดจุดผ่านแดนของกัมพูชาจะต้องดำเนินการตามนั้นค่ะส่วนการฟื้นฟูพรมแดนค่ะให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมนั้นทำได้ง่ายมาก ขั้นแรกให้เปิดจุดผ่านแดนก่อน จากนั้นค่อยพูดถึงการถอนทหาร และย้ำว่าการแก้ปัญหาพรมแดนซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการแก้ปัญหาอยู่ในมือของประเทศไทยค่ะ นายกฮุนมาเนตเปิดเผยด้วยว่าประเทศไทยได้ส่งโดรนเข้าไปในดินแดนกัมพูชาซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยโดรนบางส่วนถูกยิงตก นอกจากนี้กัมพูชาได้ยึดปืนกลที่ทหารไทยลืมไว้ และได้เรียกทหารไทยให้ไปเก็บคืนมาค่ะ ฮุนมาเนตย้ำว่าชัยชนะและความพ่ายแพ้ไม่ได้ถูกดำเนินด้วยอาวุธเพียงอย่างเดียวค่ะ นายกกัมพูชายังกล่าวว่าปัญหาพรมแดนกับประเทศไทยในปัจจุบันไม่ได้เกิดจากกัมพูชา กัมพูชามุ่งเน้นที่จะแก้ปัญหากับไทย แม้จะไม่ยอมก้มหัวหรือยอมจำนนต่อคำดูถูกเหยียดหยาม และกัมพูชาจะไม่แลกอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนเพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจค่ะ อย่าดูถูกหรือดูหมิ่นกัมพูชา กัมพูชามีศักยภาพที่จะเป็นอิสระและดำรงชีวิตอย่างอิสระโดยไม่ต้องพึ่งพาประเทศเพื่อนบ้านค่ะ นายกกัมพูชายังบอกว่ากัมพูชาแตกต่างจากประเทศไทย ในกัมพูชาไม่ว่านายกรัฐมนตรีจะสั่งอะไรก็ตาม จะต้องดำเนินการไม่เหมือนในประเทศไทยค่ะ ที่นายกรัฐมนตรีสั่งอย่างหนึ่ง แต่กองทัพกลับทำตรงกันข้าม และเตือนไทยว่าใช้กองทัพกดดันกัมพูชาให้ถอนคดีจากศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ เพราะจะไม่ประสบความสำเร็จค่ะ